เห็นไหม แบบไม่ต้องมีฟิลเตอร์ก็ได้แล้ว จริงๆโคตรอยากใส่ฟิลเตอร์เลยอะแต่ว่าหน้ามันจะเต็มจออะ
ถึงขนาดที่ว่าทาใต้ตางกามไลค์กันแล้ว
มันเพื่อเขาเรียกว่าเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดนะฮะที่จะให้ทุกคนได้เห็นนะครับ
เอา เอาจริงๆแบบ เดี๋ยวนี้แบบใครๆก็แต่งหน้ากันเนาะแบบเวลาจะไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนก็ถาม
เพราะของเจมส์คือไฟแบบขาวมาก
สวัสดีครับ อันนี้แบบเป็นไฟขาวพี่ไอตอนแรกแบบเจมปิดไฟแล้วหน้าเจมก็มืดเหมือนกัน สวัสดีครับ แล้วตอนนี้พี่เพชร ก็ถามไปแล้วว่าเป็นยังไงอยู่ก็ไม่ได้เจอพี่เพชรนานตั้งแต่ตอนที่ถ่ายคลิปร้านเอียบเนาะใช่ไหม
อ่า
ใครที่ยังไม่ดูคลิปร้านเอียบของพี่เพชรก็ไปดูได้นะครับในช่อง petchpigz นะครับผม
แล้วเราก็จะไม่บอกหรอกว่าเราจะไปทำอะไรกันอีก ให้ทุกคนรอดูเอา
อ่าใช่ พี่เพชรไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์ก็รอดจริงพูดเลย
ขี้โมอ่ะทุกคนขี้โม
หมายถึงเจมส์เหรอ
ไม่หมาย
เปล่าคน
ถึงคนเม้น
อ๋อ อ๋อ <laughs> โอเคแล้วนี่พี่อาบน้ำยังเนี่ย
ก็คือตอนแรกเราจะไปอาบรู้สึกว่าแบบไม่มีอะไรทำเลยเพราะว่า จริงๆนะพอ มีสถานการณ์แบบเนี้ยแล้วก็แบบ <sighs> มันไม่รู้จะทำอะไร งานก็เงียบๆอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ต้องทำ YouTube ก็แหละ
อืม
น่าจะ work สุด
เดี๋ยวแต่พี่ตัดต่อดีพูดเลยได้ยินกินข่าวว่าทำคนเดียวถ่ายคนเดียวตัดต่อคนเดียว ไปไหนมาไหนคนเดียวก็ เก่งมาก
ก็ไม่ได้อยากไปไหนมาไหนคนเดียวหรอกมันเหงาไป
เออ
มันเหงาเกินไป
โอ้อ๋อก็คือ ตอนนี้คือที่กรุงเทพเจไม่ได้กลับแค่ประมาณ3-4 วันนี้เอ้4-5 วันนี้คือแบบสั่งล็อกดาวน์แล้วใช่ไหมพี่แบบไม่ให้ไปนู่นไม่ให้ไปนี่แล้วใช่ปะ ห้ามทำนู่นห้ามทำนี่แล้วใช่ปะ
ที่กรุงเทพอ่ะ ก็ไม่ได้แบบชัดเจนขนาดนั้นแต่ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ปิดหลายๆอย่างอะไรเงี้ยฟิตเนสคอนโดพี่ก็ปิด ปิดเขาเรียกว่าอะไรปิดที่ที่คนไปเยอะ
อ๋อ
ๆร้านอาหารก็ยังไปได้อยู่ห้างยังไปได้อยู่
ลำบาก ลำบากเอ้ยแต่แบบเขาบอกว่าที่เซ็นทรัลลาดพร้าวก็เสี่ยงใช่ปะ
ใช่โชคดีที่พี่ไม่ได้ไปวันนั้นตอนแรกอ่ะวันที่มีข่าวอ่ะวันเป็นวันที่พี่อ่ะเกือบตัดสินใจที่จะเข้าไปเว้ยแต่ว่าเห็นรถเยอะ <laughs> ก็เลยแบบว่าอ่ะโอเคไม่เข้าละ แล้วก็เลยโชคดีว่าแบบไม่ได้ไปเข้าไปอยู่ในไทม์ไลน์ที่แบบวันนั้นอะไรเงี้ยซึ่งวันนั้นมีงานด้วย
อืม
คนเลยเยอะ
อืมใช่ใช่ ดูแลตัวเองด้วยนะจ๊ะ
ได้จ้ะ
เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวนัดเจอกัน
ได้ครับ
โอเค
พูดเหมือนเราเจอกันยากมากพูดเหมือนแบบเราอยู่ไกลกันมาก
ช่วงนี้แบบเจมก็นั่นแหละก็มีงานแล้วก็แบบมีเรียนอะไรอย่างเงี้ยทำวิจัยจบด้วยเจมปีสี่แล้วอ่ะ มันก็จะยุ่งยากนิดนึงตรงนี้แหละแบบตรงที่ปลีกตัวออกมาทำอะไรยากเงี้ย โอเคครับคิดถึงนะพี่ไว้ดูแลตัวเองด้วย
ได้ครับ โอเค
สวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบาย โอเค พี่เพชรไปแล้วครับ <laughs> เนี่ยแบบช่วงโควิดมันจะกลับมาอีกแล้วเหรอจริงแบบรู้สึกแบบยังไม่ทำอะไรเต็มที่เลยอ่ะ สวัสดีครับแต่ครั้งนั้นเหมือนจำได้ว่าตอนที่กำลังไลฟ์กับพี่เพชรอยู่ที่ร้านอาหารคือเน็ตกากมากเอาจริง สวัสดีครับ พี่เพชร I miss you พี่เพชร <laughs> เราเล่นเราเล่นไม่ได้อยู่ด้วยกันครับไลฟ์ด้วยกันอยู่ สวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยากเที่ยวมากจริง นี่แบบมีแผนแบบจะไปเที่ยวเยอะมากเลยนะแต่แบบพอแบบมีโควิดมาก็ไม่รู้จะไปไหนแล้วอะ เพราะว่าไปเราก็ต้องแบบไปคิดหน้าคิดหลังว่าแบบล็อกดาวน์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็นั่นแหละครับ มันเกิดขึ้นแล้ว สิ่งแรกที่ทุกคนควรทำก็คือควรที่จะซื้อ นี้ เยอะๆนะครับ ไปแบบ ไปเออใช่เอาจริงๆคือแบบมันก็มีทั้งสองด้านอะเนาะคนที่ขึ้นรถเมล์กับคนที่ใช้รถสาธารณะอะไรซึ่งเจนก็ใช้นะครับ ซึ่งมันจะเสี่ยงกับตรงนี้แหละอะไรเงี้ย ใครที่ใช้รถส่วนตัวก็จะลดความเสี่ยงได้แต่แบบคนส่วนใหญ่ก็ที่ทำงานอยู่อะไรเงี้ย ต้องระวังด้วยนะ ซื้อแมสกันด้วยครับเตือนแล้วนะซื้อแมสกันเลยนะทุกคน จะถูกจะแพงซื้อตุนไว้ก่อนเพราะมันแพงกว่าอย่างนี้นะถ้าเกิดมีอีกอะ เอาละครับเดี๋ยวเจมไปแล้วนะอยู่บ้านคงดีกว่าใช่แต่แบบก็จะมีแบบคนบางกลุ่มที่ต้องไปทำงานไงครับแบบ ก็เห็นใจเขาอยู่อะ ก่อนราคาลดขึ้น โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเจมไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะ take care ทุกคนนะครับ ดูแลตัวเองด้วยนะ ฝันดีนะครับ รักพี่เจมส์นะครับ รักทุกคนเหมือนกันครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ แล้วก็ ไปไหนมาไหนก็ระวังนะครับ กาดเราไม่เคยตกอยู่แล้ว พูดเลย <laughs> กาดเราได้มาตลอดใช่ไหม <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนไปครับไปแล้วนะ บ๊ายบายครับ see you.